มากันที่ข่าวต่อไปครับเป็นเรื่องของการปราบปรามการนำเข้าสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายครับ ก็ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับพร้อมด้วยนายบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงครับได้นำชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจพญานาคราชครับลงพื้นที่ที่ศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรครับสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับพร้อมด้วยนายธวัชชัยศรีทองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็เพื่อติดตามการตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตรทางตู้คอนเทนเนอร์ครับทั้งพืชนะครับประมงปศุสัตว์นะครับเพื่อป้องกันและปราบปรามสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายครับโดยได้มีการตรวจทุกกระบวนการเลยครับตั้งแต่กระบวนการขออนุญาตนำเข้าตรวจสอบเอกสารประกอบการนำเข้าการเอ็กซเรย์ตู้สินค้าประมงนำเข้าเปิดตู้สินค้าเกษตรนะครับก็คือพืชประมงและปศุสัตว์ครับเพื่อตรวจสอบสินค้าเกษตรเบื้องต้นเนาะที่หน้าด่านและล็อกซีลนะครับ ก็ซีลนะครับการซีลก็คือ ไปตรวจสอบนะครับณสถานประกอบการปลายทางอย่างละเอียดนะครับซึ่งในกระบวนการนี้นะครับมีวิดีโอคอลภาพการตรวจสอบนะที่สถานประกอบการปลายทางนะครับเพื่อให้เห็นการขั้นตอนการนำสินค้าสัตว์น้ำออกจากตู้คอนเทนเนอร์ครับเพื่อตรวจสอบชนิดและปริมาณที่สถานประกอบการด้วยนะครับซึ่งไม่พบการกระทำผิดกฎหมายเนาะก็จะอนุญาตให้เข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วก็จำหน่ายต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าพบการกระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการเข้าตรวจสอบการป้องกันการลักลอบนำเข้าครับโดยความร่วมมือของกรมศุลกากรครับในการสุ่มเปิดตรวจตู้สินค้าตกค้างที่ไม่มีผู้แสดงตัวเป็นเจ้าของครับแต่มีการสำแดงบัญชีสินค้าทางเรือหรือ cargo manifest นะครับจำแนกเป็นสินค้าประเภทสัตว์น้ำแช่แข็งจำนวน1ตู้แล้วก็หอมแขก1ตู้ครับลานตรวจสินค้าท่าเรือ C1 ท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็มีการเดินทางไปอย่างลานตรวจสินค้าท่าเรือ B5 ท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพื่อตรวจสอบสินค้าอีก1ตู้ที่มีการสำแดงบัญชีเป็นเนื้อแก้มโคโดยยังไม่มีผู้มาแสดงตัวเป็นเจ้าของเช่นกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการทำแบบนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจเนาะในการยกระดับการป้องกันและปราบปรามสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
เขตอารักษ์ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรมศุลกากร หน่วยงานอื่นไม่สามารถเข้ามานะครับเข้ามาตรวจสอบอะไรได้นะครับดังนั้นที่ผมประชุมเมื่อสักครู่ผมต้องการรู้ว่าพื้นที่เขตอารักษ์ของกรมศุลกากร แต่สินค้าที่มันแสดงเป็นสินค้าประเภท เนื้อหมูซากสัตว์ต่างๆหรือสินค้าภาคการประมงหรือพืชไร่พืชสวนเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยหรือ นี่ประเด็นสังคมเป็นประเด็นที่สังคมเขาถามและไม่เข้าใจกันแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือ สินค้าบางประเภทตั้งแต่ปี 2565 64 นะครับ 63 นะครับ มันค้างไว้มันเป็นเพราะอะไร วันนี้เราจะมาช่วยกันตอบนะครับ หาคำตอบว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร ท่านรัฐมนตรีท่านถึงสั่งการไม่ให้ผมรับผิดชอบเรื่องนี้ ตั้งชุดพญานาคราช วันนี้ชุดที่มาตรวจคือชุดพญานาคราช ซึ่งวันนี้ได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายอำเภอแหลมฉบังและทุกภาคส่วนมาร่วมกันนะครับ เพื่อให้สังคมนะครับได้ประจักษ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่หลายภาคส่วนนะคะอาจจะตั้งข้อสงสัยแล้วก็อาจจะมีข่าวออกมาในหลายมิติหลายแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าสินค้านะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์นะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบว่านำเข้ามาอย่างถูกต้องหรือไม่ตกค้างมากน้อยเพียงไรใครเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
นะคะท่านรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่มาด้วยตนเองวันนั้นสื่อมวลชนนี่เยอะมากเลยนะคุณนัทเป็นร้อยๆท่านเลยนะคะ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเรื่องของเนื้อเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมาตกอยู่กับที่ประชาชนก็คือผู้บริโภค
อ่ะ อืม ค่ะ
การที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายเนี่ยก็คือจะมีการผ่านการตรวจสอบคุณภาพเนื้อมาแล้วว่าเป็นหมูที่ดีมีการเลี้ยงในฟาร์มที่ดีไม่มีเชื้อโรคเนาะการที่มันนำเข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ทำให้ผ่าน
อืม ค่ะ
ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบขั้นนี้มาแล้วถ้าเกิดมันเข้าปากมาอยู่ในกระเพาะเราเราก็อาจจะเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคต่างๆได้นะครับ
อืม ค่ะ